ที่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะว่าหมาเนี่ยฝูงหนึ่งเนี่ยมันไล่กัดกันนะมีเป็นสิบตัวเลยนะคะและเหตุการณ์นี้เนี่ยมันกัดกันในช่วงเวลาที่มีรถมอเตอร์ไซค์เขาขับขี่ผ่านมาพอดีมันก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุถึงขั้นที่คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือล้มลงไปเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยฟาดลงไปกับพื้น
ครับ
สลบเลยนะคะจังหวะชนหมากลิ้งคนก็กลิ้งไอ้ที่เหลือยังกัดกันอยู่ก็วิ่งไล่กันไปแล้วคนที่ร่วมทางคนอื่นๆเขาจอดทันเขาก็ไม่กล้าฝ่าฝูงหมาไปนะเหตุการณ์นี้
อืม โอ้โฮ อืม โอ้โฮ ตัวนั้นโดนชนหมุนเลย
หมุนเลยแล้วพอมัน
แล้วก็ลุกขึ้นมาวิ่งอีก
ลุกได้มันก็วิ่งเลยแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วไม่ลุกนะคะ หน้าฟาดลงไปสลบเลย มีพลเมืองดีเนี่ยเขาเข้ามาช่วยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะสี่มีนาคมนะคะภาพนี้ไม่ใช่ครั้งแรกมันเคยมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นตอนกลางคืนนี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันแล้วก็ขี่ชนหมาครั้งนั้นเนี่ยหมาตายเลยนะ คนขี่จักรยานยนต์ผ่านมาก็ล้มเหมือนกันนะล้มลงถนนก็คือคนเจ็บหมาตายอันนี้เป็นตอนคืนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าของบ้านแถวนั้นนะเขาบอกว่าสองสัปดาห์เท่านั้นเองเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถึงสองครั้งสองครามันไล่กัดกันตลอดเลยหมาฝูงเนี่ยมันเป็นสิบตัวเลยนะคะมีสองฝูงฝูงละสิบตัวมันก็เกือบเกือบยี่สิบตัวได้แล้วช่วงนี้ไม่รู้มันยังไงมันกัดกันบ่อยมากจนลามไปเกิดอุบัติเหตุบางตัวเนี่ยเห็นเคยมีคนคอยให้อาหารแต่หลังเกิดเหตุไม่เห็นมีใครรับผิดชอบเลยไม่ได้แจ้งหน่วยงานอะไรในพื้นที่นะแต่เดี๋ยวคงต้องไปแจ้งแล้วเพราะมันเดือดร้อนหนักมากอยากให้เทศบาลมาจัดการหน่อยจนจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่กว่านี้นะคะผู้สื่อข่าวยังได้คุยกับอีกคนนึงเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ชื่อคุณสมพงษ์สิทธิอายุห้าสิบสองปีเขาบอกว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเห็นและเขาเห็นแล้วว่ามีหมาสองฝูงมันวิ่งไล่กันไม่รู้เหมือนกันว่าหมาใครเขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาพอดีนะคะเห็นเหตุการณ์แล้วยังคิดว่าคน คนเจ็บอ่ะคือที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องชนหมาแน่ๆแล้วสุดท้ายยังไม่ทันคิดเสร็จเลยชนจริงๆภาพนี้แล้วเขาเนี่ยคือคนที่ลงไปดูและช่วยรถยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะคะอ่ะลองฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปช่วยคนเจ็บค่ะ
เวลากลางคืนก็ไล่กันข้ามถนนข้ามไปข้ามมาอยู่เนี่ยเพราะบางทีเราเขาเอาขยะไปไว้ ก็จะมาคุ้ยขยะถ้ามันเป็น บางตัวก็มีปอกนะบางตัวก็ไม่มีแต่ส่วนมากจะไม่มี ครับเกิดวันใดวันหนึ่งมีคนตายใครรับผิดชอบ ใช่ไหม จะไปเอาผิดกับมาได้ไหมล่ะ เวลากลางคืนก็ไล่กัน
อืมเนี่ยค่ะอย่างน้อยสองครั้งแล้วนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หมาไล่กัดกันแล้วก็มอเตอร์ไซค์ชนนะคะ
ครับ อืม
ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ การบาดเจ็บ
ก็ถ้าเป็นหมาไม่มีเจ้าของใช่ไหม เทศบาลที่
โน้
เอ่อ อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยแหละ
หน่วยงานในพื้นที่
รับผิดชอบยังไง
ครับ ก็ต้องไป
ไปเอาผิดนายกเหรอ
ฮะ ก็ต้องไปเยียวยาคนเจ็บนะฮะ
โอ้
เพราะว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทางเทศบาลที่ต้องจัดการกับปัญหานี้
ใช่คือคนให้อาหารเป็นครั้งคราวเนี่ยกฎหมายไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของนะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานในพื้นที่ที่จะต้องเป็นคนจัดการดูแลความเรียบร้อยเรื่องหมาจรจัดก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
มัน
ครับ
เจ็บฟรีคุณหยก หลายกรณีแบบเนี้ย
อืม
อืม
อ่ะไปดูอีกคลิปหนึ่งมีรถบรรทุกเนี่ยฝ่าไฟแดงในขณะที่รถเก๋งก็ได้ไฟเขียวแล้วเขากำลังออกตัว ปรากฏว่ารถบรรทุกฝ่าไฟแดงเนี่ยเฉียดหน้าไปนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อย
ดัดฟันด้วยไงแล้วหน้ามันตอบใช่ไหม เจ็บไหม เจ็บแล้วพี่ โอ้ยสงสารเขาจัง
นี่นะครับคนในรถเนี่ยตกใจนะร้องเลยแต่ว่าดูซ้ายมือของจอนะมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง คือเสียหลักล้มไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่โหดูรถบรรทุกนี่ฝ่าไฟแดงแบบ มาด้วยความไวความเร็วนะครับ
อืม
นี่นะฮะ ในจังหวะที่รถทางฝ่ายเนี้ยเขาได้ไฟเขียวกำลังออกตัวอยู่ เรียกว่าเฉียดไปนิดเดียวฮะไม่งั้นเนี่ยชนเขาแล้วนะครับ
ดัดฟันด้วยไงแล้วหน้ามันตอบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งนะไม่ได้บอกสถานที่นะ
ครับ
เมื่อวานนี้เองตอนช่วงเย็นนี่นะ
อืม ส่วนคลิปนี้บอกสถานที่นะครับเกิดที่บริเวณถนนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ไปดูคลิปของคนเห็นแก่ตัว เอาแต่ความสะดวกของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งว่าอย่างนั้นจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุเอาดูนะครับรถเนี่ยลงมาจากสะพานนะ นี่ครับภาพจับได้แล้วก็รอที่จะกลับรถเห็นไหมครับ รอจะกลับรถเป็นยังไงล่ะครับแบบนี้เห็นไหม
อืม
เลยมานิดเดียวประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยเขามีที่กลับให้ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ว่านี้นะครับเห็นแก่ตัวครับลงจากสะพานมาปั๊บชะลอซ้ายเพื่อจะกลับไปทางขวาว่าอย่างนั้น นี่นะครับจุดนี้อยู่ที่บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟ
ครับ
อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะสระบุรีนะครับ นี่นะฮะเต็มเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเชิงสะพานมารถมันเร็วไงมาทางตรงนะจังหวะที่จะเลี้ยวกลับไปเนี่ยนะครับยังไงเขาก็หลบไม่ทันบาดเจ็บฮะ คือคนที่ชนเนี่ยบาดเจ็บก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่ถูกชนเนี่ยไม่รู้อิโนอิเน่เลยเข้ามาถูกต้องเนี่ยก็บาดเจ็บว่าอย่างนั้น คือชาวบ้านนี่บอกว่าทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนี่เห็นไหมรถเก๋งเนี่ยก็กลับเหมือนกัน ลงจากสะพานมาเนี่ยมาจอดซ้ายแล้วก็กลับเลยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทั้งกลางวันและกลางคืนแค่สองเดือนเศษเนี่ยเกิดเหตุเนี่ยห้าหกครั้งไปแล้ว มีทั้งบาดเจ็บสาหัสบางครั้งเนี่ยบางคนก็พิการถึงขนาดเสียชีวิตก็มีเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าเนี่ยตรงจุดนี้นะครับห่างออกไปแค่เชิงสะพานเนี่ยไม่เกิน สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ยนะฮะก็มีจุดที่ให้กลับรถแต่ไม่ยอมฮะ เขาบอกว่าอยู่ที่ถนนสายแก่งคอยแสลงพันธ์นะหมู่ที่ห้าตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี อ่ะนะครับก็ต้องรอดูนะครับเนี่ยฟังกันหน่อยนะเห็นไหมเนี่ยเห็นเห็นเลยนี่แบบนี้นี่เอา รถใหญ่นี่กี่ล้อนี่ก็เอาเหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับอ่าลงสะพานมาใครเบรกไม่ทันก็ซัดเข้าให้แบบนี้
อ๋อ ครับ
เอาเอาไงดีชีวิตนี้เอาไงดี
อืม
ตัวใครตัวมันหรือไม่อ้าวนู่นรถตู้อ้าวนี่รถกระบะครับ
ครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป เออเอา
อืม บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรากันต่อคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับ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 มาแล้วพุ่งชนเข้ากับเสาเลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ็บหนักสาหัสนะเนี่ย เนี่ยเหมือนปรีเข้ามาเนี่ยเอียงมาแล้วก็ปั้งเข้าให้กระเด็นเลยเหตุการณ์นี้ถนนเทพรัตน์บางนาตราดขาเข้าชลบุรีหมู่ที่ห้าตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราคนบาดเจ็บคือนายจีรพงษ์อายุสี่สิบสี่ปี
อืม
สาเหตุคาดว่าเขาน่าจะหลับในค่ะหลับในแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ครับ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับมีมอเตอร์ไซค์พุ่งชนร้านอาหารนะร้านขายสเต๊ะโบราณกลางดึกนะครับเรียกว่าทะลุเข้าไปเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยนะฮะประตูร้านเนี่ยพังเสียหายนี่พุ่งทะลุมาเลยนะครับ และหลังจากนั้นครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะดึงรถตัวเองออกจากประตู ดึงออกมาดึงออกมานะฮะ เออมันทะลุไปแล้วเนี่ยนะ แล้วก็พอออกมาได้ปุ๊บขี่หลบหนีครับคุณผู้ชมครับโดยเขานำคลิปเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มข่าวถึงชาวรังสิตนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยประมาณตีสามกว่าของวันที่สามมีนาคมที่ร้านสเต๊ะโบราณฮารานอยู่ซอยคลองเพลงหนึ่งถนนรังสิตนครนายก อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี คือเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่มีมอเตอร์ไซค์พุ่งทะลุร้านเนี่ยนะเคยมีเหตุการณ์ เมื่อวันที่สี่ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยปีหกหกนะฮะมีรถกระบะเนี่ยขับมาชนบริเวณร้านจนเสียหายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาอีกนะครับลักษณะเหมือนร้านแห่งนี้เนี่ยมันอยู่บนลักษณะที่ตั้งก็คือเป็นทางสามแพร่งอ่ะ คือหมายความว่าเนี่ยถ้าเกิดคนขี่คนขับรถเนี่ยนะไม่เลี้ยวแล้วตรงมาตลอดเนี่ยจะพุ่งเข้าร้านเลยคุณผู้ชมฮะ
อืม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคุณเอ๊ะพรพิมลนะครับได้ไปพูดคุยกับทางพนักงานร้านนะครับแล้วก็เจ้าของร้านนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะเขาบอกว่าเนี่ย คือนับนับรวมดูแล้วเนี่ยที่ร้านเนี่ยนะ เคยมีเหตุการณ์เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยสามครั้งแล้วนะครับมีอะไรบ้างฮะมีกระบะขับมาแต่ว่าชนเสาครั้งหนึ่งยังไม่ได้เข้าร้าน แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาชนหน้าร้านแล้วก็ล่าสุดมอเตอร์ไซค์ชนเข้ามาทะลุในร้านนะครับ ก็บอกทางแยกที่อยู่หน้าร้านเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะ เออ ส่วนเจ้าของร้านนายณัฐวุฒิวิงวอนให้คู่กรณีนะครับมารับผิดชอบอ่าเดี๋ยวลองฟัง
เราก็ไม่ได้อยากจะลงบันทึกประจำวันแจ้งความอะไรเผื่อเขาจะมาคุยกันไกล่เกลี่ยกันอะไรกันก่อนพอเวลาเมื่อวานเนี่ยมันเงียบไปผมก็เลย อ่าโพสต์หาก่อนยังไม่แจ้งความอีกว่าเผื่อเขาอยู่ในกลุ่มแล้วเขาเห็นก็จะได้มา ดูว่าโอเคจะคุยกันยังไงแค่นั้นนะครับแต่ก็เห็นเงียบก็เลยวันนี้ก็เลยลงไปบันทึกประจำวันไว้แจ้งความก็อยากให้เข้ามาคุยไกล่เกลี่ย
ล่าสุดนี่ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับมาแล้วครับคู่กรณีมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันแล้วนะครับอ่า
อยากให้พี่ชี้แจงนิดนึงอะค่ะพี่
นี่ฮะ บอกว่าไม่อยากเป็นข่าวด้วยเนี่ยเจรจากันจบแล้วเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อ๋อ
ไม่เนี่ยเนี่ย
อยากให้พี่ชี้แจงนิดนึงอะค่ะพี่ว่า
ก็ต้องถามเขา เขา ถ้าเขาไม่สะดวก
ไม่สะดวกครับถ้าพวกผมเคลียร์กันได้แล้วก็ไม่ต้องครับ
ไม่สะดวกก็ไม่ได้
อ๋อ สรุปว่าไกล่เกลี่ยกันได้ในในตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยผมไกล่เกลี่ยกันรู้เรื่องแล้วครับ
อ่าก็ชดใช้ค่าเสียหายกันไปนะมาเจอกันที่โรงพักละจบกันละเรื่องนี้นะครับ
ไปที่ปลวกแดงจังหวัดระยองกันหน่อยนะครับรถเก๋งเขาบอกว่าเนี่ยขับคล่อมเลนแล้วก็ไปชนแบรีเออร์เนี่ยอย่างจังเลยนะฮะรถนี่หมุนเลยนะครับภาพในเวลากลางคืนแต่ว่ามองเห็นครับ นี่นะฮะไปแล้วครับไปเร็วเลยโอ้โหนี่ชนเขาอย่างแรงเลย ลักษณะนี่ชนเข้าจังๆเนี่ยรถนี่หมุนเลยนะครับเนี่ยคือก่อนจะชนเขาบอกว่าขับคล่อมเลนไปนะฮะจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณถนนปลวกแดงป่ายางเนินกระบกตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเมื่อคืนประมาณสักตีหนึ่งของเมื่อวานนี้หน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะครับรถเก๋งสีขาวนี่พังยับเลยและก็แบรีเออร์ปูนเนี่ยถูกชนขยับออกจากแนวเดิมเนี่ยนะฮะชิ้นส่วนรถก็หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเกลื่อนพื้นเลยคนขับชื่อว่านายประกาศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบาดเจ็บหน้าตานี่ปูดบวมนั่งรอการช่วยเหลืออยู่นะครับบริเวณที่นั่งคนขับเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็เอาไปการไปช่วยเหลือคนขับยังงงๆอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับเบื้องต้นทราบว่ารถคันที่ว่านี้ขับคล่อมเลนมาแซงขึ้นมาจากฝั่งขวาแล้วก็แซงรถคันที่มีกล้องขึ้นไปแล้วก็เสียหลักฮะไปพุ่งชนแท่งปูนแบรีเออร์เข้าอย่างจังรถนี่กระเด้งลอยขึ้นแล้วก็หมุนหนึ่งตลบนะครับอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็ตำรวจเขาจะสอบสวนในช่วงช่วงเช้าวันนี้อีกทีหนึ่งว่าคนขับเนี่ยเป็นยังไงมาดื่มมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อ่า